สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของการทำประตู อิซัคเหมือนเครื่องจักรผลิตสกอร์ เขาซัดไป 27 ประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยเฉลี่ยใช้เวลาเพียง 102.1 นาทีต่อประตูเท่านั้น บ่งบอกถึงสัญชาตญาณกองหน้าที่ยอดเยี่ยม และการยืนตำแหน่งในพื้นที่อันตรายที่เหนือชั้น อิซัคมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ 2.48 ครั้งต่อ 90 นาที ซึ่งเน้นไปที่การจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ ในทางกลับกัน เอกิติเก้ทำไป 22 ประตูให้กับแฟรงก์เฟิร์ต โดยใช้เวลา 153.3 นาทีต่อประตู อาจจะดูน้อยกว่าอิซัคในเรื่องความคม แต่เขามีค่าเฉลี่ยการยิงที่สูงกว่าเล็กน้อยที่ 2.96 ครั้งต่อ 90 นาที ที่น่าประทับใจกว่านั้นคือเรื่องของการแอสซิสต์ เอกิติเก้สร้างโอกาสให้เพื่อนถึง 12 ครั้ง ซึ่งเป็น 2 เท่าของอิซัคเลยทีเดียว ความสร้างสรรค์เกมส่วนใหญ่ของเขามาจากจุดที่ลึกกว่าในสนาม เขาชอบที่จะลงมาล้วงบอลจากแดนลึก แล้วเลี้ยงพาบอลไปสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้จบสกอร์ หากมาดูที่เรื่องของการสร้างสรรค์เกมเชิงรุก เอกิติเก้จ่ายบอลได้แม่นยำกว่าเล็กน้อยอยู่ที่ 77%เทียบกับ 75.3%ของอิซัค แต่อิซัคกลับจ่ายบอลไปข้างหน้าได้มากกว่าอย่างชัดเจนอยู่ที่ 2.87 ครั้งต่อ 90 นาที เทียบกับ 1.86 ครั้งของเอกิติเก้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอิซัคมีส่วนร่วมในการจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายจากตำแหน่งที่สูงกว่าได้มากกว่า ซึ่งจะทำให้ทีมสามารถบุกได้เร็วขึ้นนั่นเอง ในทางกลับกัน เอกิติเก้กลับโดดเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลไปข้างหน้ามากกว่า โดยอยู่ที่ 3.27 ครั้งต่อ 90 นาที ซึ่งสูงกว่าอิซัคที่ 2.71 ครั้งต่อ 90 นาที สถิตินี้บอกเราว่าเอกิติเก้ชอบลงไปรับบอลจากแนวลึก และใช้การเลี้ยงบอลพาเกมขึ้นไปข้างหน้ามากกว่า ซึ่งต่างจากอิซัคที่มักจะทำหน้าที่เชื่อมเกมในพื้นที่อันตราย หรือโซน 14 บริเวณหน้าปากประตู ซึ่งนั่นทำให้อิซัคสร้างโอกาสทองได้มากกว่าเอกิติเก้เยอะมาก โดยอยู่ที่ 2.0 ครั้งต่อ 90 นาที เทียบกับเอกิติเก้ที่ 0.42 ครั้งต่อ 90 นาที ซึ่งตอกย้ำว่าอิซัคมีส่วนร่วมกับเกมรุกในพื้นที่อันตรายได้มากกว่า สำหรับเนื้อหาเต็มๆติดตามได้ที่ช่อง HYDROSPORT ขอบคุณครับ